สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Timeline of War รายการที่จะพาคุณย้อนรอยเหตุการณ์สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์สงครามของชาติไทย วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของสงครามครั้งที่ สี่ ที่นำไปสู่การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความขัดแย้งแบบตรงไปตรงมา แต่เกิดจากแผนการอันซับซ้อนของพระเจ้าบุเรงนองแห่งหงสาวดี ที่ต้องการจะยึดครองสยามอย่างเบ็ดเสร็จ ชนวนเหตุการแทรกแซงจากหงสาวดี หลังจากที่พระเจ้าบุเรงนองเคยมาตีอยุธยาในสงครามช้างเผือกแล้ว แต่ยังไม่สามารถยึดเมืองได้สำเร็จ พระองค์จึงใช้ยุทธวิธีที่แยบยลกว่าเดิม นั่นคือการสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในหมู่ผู้นำสยาม พระองค์ยกย่องและหนุนหลังพระมหาธรรมราชา เจ้าเมืองพิษณุโลกและเป็นพ่อตาของพระองค์เอง ให้มีอำนาจมากขึ้นในหัวเมืองเหนือ จนกระทั่งอยุธยาไม่สามารถควบคุมดูแลได้เหมือนเดิม ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพิษณุโลกกับหงสาวดีแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ความสัมพันธ์กับอยุธยากลับเหินห่างลงไปทุกที จนกลายเป็นชนวนเหตุสำคัญที่ทำให้ไทยต้องรบกันเอง และเปิดช่องให้พม่าเข้ามาแทรกแซงในที่สุด ความวุ่นวายในหัวเมืองเหนือ เชียงใหม่และล้านช้าง ในช่วงเดียวกันนั่นเอง พระเจ้าบุเรงนองได้ยกทัพใหญ่ไปตีเมืองเชียงใหม่ เนื่องจากพระเจ้าเมกุติแห่งเชียงใหม่คิดแข็งข้อ โดยเกณฑ์ให้พระมหาธรรมราชายกทัพไปช่วยด้วย แต่เมื่อพระเจ้าเมกุติเห็นว่าสู้ไม่ไหวก็ยอมอ่อนน้อม ทำให้มีเจ้าเมืองอีกสามคนหนีไปพึ่งพระเจ้าชัยเชษฐาแห่งกรุงศรีสัตนาคน หรือล้านช้าง พระเจ้าบุเรงนองโกรธมากจึงส่งทัพไปตีล้านช้าง แต่พระเจ้าชัยเชษฐาซึ่งมีความชำนาญในพื้นที่มากกว่า ก็ใช้กลยุทธ์รบแบบกองโจร คอยซุ่มโจมตีตัดเสบียงอาหารของพม่าจนอดอยากและอ่อนกำลังลง สุดท้ายพม่าต้องถอยทัพกลับไป ทำให้ชื่อเสียงของพระเจ้าชัยเชษฐาโด่งดังขึ้นในฐานะผู้ที่เอาชนะพระเจ้าหงสาวดีได้ในครั้งนั้น การขัดแย้งเรื่องพระเทพกักสตรี แผนลับอันตราย หลังจากการสู้รบครั้งนั้น เมืองเวียงจันทร์ได้รับความเสียหายอย่างหนัก พระเจ้าชัยเชษฐาจึงส่งราชทูตมาขอ พระเทพกักสตรี พระราชธิดาในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและสมเด็จพระสุริโยไทยไปเป็นอัครมเหสีที่ล้านช้าง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิซึ่งกำลังขัดแย้งกับพม่าอยู่ด้วย ก็ยินดีที่จะเป็นพันธมิตรกับล้านช้าง แต่บังเอิญในตอนนั้นพระเทพกักสตรีไม่สบาย จึงส่งพระแก้วฟ้าซึ่งเป็นราชธิดาอีกองค์ไปแทน แต่พระเจ้าชัยเชษฐาไม่พอใจ และขอเจาะจงเฉพาะพระเทพกักสตรีเท่านั้น เมื่อพระมหาธรรมราชาทราบเรื่องนี้ก็ไม่เห็นด้วยกับการส่งพระเทพกักสตรีไป เพราะเกรงว่าพระนางอาจตกอยู่ในอันตรายหากพม่ายกทัพมาตีล้านช้างอีกครั้ง แต่เนื่องจากพระมหาจักรพรรดิไม่ไว้ใจพระมหาธรรมราชาแล้ว จึงไม่ได้ปรึกษาเรื่องนี้ด้วย พระมหาธรรมราชาจึงแอบส่งคนไปทูลความลับนี้ให้พระเจ้าบุเรงนองทราบทันที พระเจ้าบุเรงนองไม่รอช้า รีบส่งกองทัพมาดักซุ่มระหว่างทาง และชิงตัวพระเทพกักสตรีไปยังหงสาวดี อยุธยาแตกเป็นสองฝ่าย จุดเริ่มต้นของความหายนะ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิรู้สึกอับอายขายหน้าอย่างยิ่ง จึงตัดสินใจมอบราชการบ้านเมืองให้พระมหินทราธิราช พระราชโอรสดูแลแทน และออกผนวด ในขณะที่ข้าราชการจำนวนมากก็ออกบวชตามเสด็จ สร้างความสั่นคลอนให้กับราชสำนักอยุธยาเป็นอย่างมาก เมื่อพระมหินทราธิราชขึ้นครองราชย์พระมหาธรรมราชาก็เริ่มแข็งข้อ โดยอ้างอำนาจของพระเจ้าหงสาวดีอยู่เสมอทำให้พระมหินทราธิราชคับแค้นใจเป็นอย่างยิ่ง จึงคิดแผนจะกำจัดพระมหาธรรมราชาให้ได้ พระองค์จึงส่งคนไปติดต่อกับพระเจ้าชัยเชษฐา ซึ่งก็ยังคงแค้นพระมหาธรรมราชาเรื่องพระเทพกักสตรีอยู่เช่นกัน ทั้งสองพระองค์จึงร่วมมือกันคิดอุบายให้พระเจ้าชัยเชษฐา ยกทัพมาตีเมืองพิษณุโลก โดยพระมหามหินทราธิราชจะยกทัพจากอยุธยาขึ้นไปช่วย และฉวยโอกาสจับตัวพระมหาธรรมราชาให้ได้ แผนการนี้กำลังจะนำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ที่น่าสะเทือนใจ ซึ่งจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของสยามไปตลอดกาล เรื่องราวจากนี้จะเป็นอย่างไร พม่าจะใช้โอกาสนี้บุกอยุธยาหรือไม่ โปรดติดตามในตอนต่อไปของรายการ Timeline of War สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ